สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ไมค์คลิป ติดปกเสื้อนะครับสำหรับสมาร์ทโฟน นะครับเป็น ประเภทพวกจำพวกไมค์ลาวาเลียนะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าไมค์ประเภทนี้นะครับมัน ใช้ได้กับสมาร์ทโฟนเท่านั้นเนาะประโยชน์ของมันเนี่ยใช้สำหรับสมาร์ทโฟนนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Android หรือว่า ตัว iPhone เองก็ตามนะครับ ซึ่งคุณภาพเนี่ยเท่าที่ลองใช้นะครับก็ ถือว่าดีเลย ดีมาก เกินราคานะ เพราะว่าปกติไมค์จำพวกนี้นะครับที่ผมใช้อยู่ก็หลักพัน up แต่ว่า อันนี้คุณภาพเสียงที่ได้ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่มากนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า วัสดุก่อน พูดถึงเรื่องวัสดุก่อนไอตัวคลิปเนี่ยนะถ้าซื้อในราคาถูกส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกนะ อันนี้เป็นเหล็กเลยและ ต้องบอกเลยว่าหนีบค่อนข้างแน่นมากนะครับ ไม่น่าเชื่อว่า จะราคาแค่นี้นะ <laughs> แล้วก็ด้วยตัวไมค์นะครับ วัสดุใหม่จะมีฟองน้ำมาให้นะครับ แล้วก็เก็บโทนเสียง ก็ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในตรงด้านข้างเนี่ยก็จะสามารถเก็บลักษณะของเสียงได้ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม นะครับ จะสังเกตว่ามันจะเห็นไหมนะมีรอยตรงนี้ได้นะครับ ส่วนคลิป ก็จะค่อนข้าง แข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ นะครับ ตัวแจ็ค ปกติถ้าเป็นแจ็คราคาที่ไม่ค่อยสูงมากเนี่ยจะเป็นลักษณะของ สีเงินเงิน นะ ต้องบอกเลยเป็นสีเงิน แต่นี้นะครับจะเป็นสีทอง ก็วัสดุยางหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นคุณภาพทั่วไปนะครับ ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ส่วน ความยาวของสายน่าจะอยู่ที่ประมาณ1เมตรหรือ1ถึง2เมตรนะประมาณนี้นะครับ ไม่ยาวมาก เพราะปกติการใช้กับสมาร์ทโฟนเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าจะเน้นว่า สายมันจะต้องยาวมากนะ ก็จะประมาณหนึ่งนะครับ โทรศัพท์ที่ผมจะ test ก็เป็นโทรศัพท์ สมาร์ทโฟนเนาะ ASUS นะครับ ASUS ตัว ASUS Zenfone 2 เนาะเดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ผมบันทึกแล้วนะครับ ก็นะครับ ผมจะไว้ในระยะประมาณนี้แล้วกันนะ จะได้เห็นแบบภาพว่ามันเป็นยังไงนะ นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเกี่ยวเรื่องไมค์คลิปติดปกเสื้อนะครับเป็นไมค์เขาเรียกลาวิเลียเนาะลาวิเลีย พวกไมค์ผมพูดภาษาอังกฤษไม่ชัดนะต้องบอกก่อนนะครับเป็นพวกไมค์คลิปติดปกเสื้อสำหรับสมาร์ทโฟนใช้ได้สำหรับสมาร์ทโฟนนะถ้าอยากจะใช้กับพวกกล้องที่เป็นกล้องอื่นพวก DSLR เนี่ยต้องไปหาซื้อลังถาดมาต่างหาก นะครับต้องบอกงั้นก่อนนะครับมันเป็นไมค์ติดปกเสื้อราคาประหยัดก็ตัว450ที่ผมขายอยู่เนาะ อันนี้เดี๋ยวมาดู การใช้ไมค์ตัวนี้นะครับว่าเสียงมันจะออกเป็นยังไงบ้างนะครับ
สวัสดีครับนะครับผมก็จะมารีวิวนะคลิปไมค์คลิปติดปกเสื้อนะครับซึ่งเป็นไมค์คลิปราคาประหยัด นะครับว่า คุณภาพเสียงมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับสมกับราคาไหมซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าไมค์คลิปติดปกเสื้อเนี่ยส่วนใหญ่เวลาที่เราใช้เนี่ยเราใช้ สัมภาษณ์ นะครับสัมภาษณ์แล้วก็พวกทำรายการต่างๆโดยที่ไม่ต้องไปใช้อย่างสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้มันมีใช้กันทุกคนเนาะแล้วก็เราอยากได้แบบเสียงดีๆเหมือนคุยกันอะไรเงี้ยแต่เราไม่มีงบที่จะใช้หาซื้อพวก wireless ไมค์อะไรต่างๆเราสามารถใช้โทรสมาร์ทโฟนเนี่ยกับคลิปติดปกเสื้อเนี่ยนะครับเป็นตัวบันทึกเสียงแล้วเราก็ถ่ายทำรายการอะไรต่างๆได้ นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ test ตัดต่อให้ดูว่าสภาพเสียงกับที่ใช้โทรศัพท์ บันทึกกับตัวที่ใช้คลิปติดปกเสื้อเสียงมันเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับก็อันนี้เป็นกล้อง จาก วิดีโอของโทรศัพท์ ZenFone 2 เนาะ ก็ไม่มีไมค์คลิปปกเสียงนะครับก็จะให้ฟังเสียงก่อนว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นกล้องโดยที่ไม่เสียบไมค์คลิปปกเสียงเนี่ยเวลาที่เราใช้งานมันจะเป็นยังไงเนาะก็อันนี้ก็บรรยากาศ โดยรวมนะครับถ้าเราจะใช้มือถือเป็นเครื่องอัดเสียงถ่ายวิดีโอหรือว่าอะไรพวกนี้ถ้าไม่มีคลิปปกเสียงเนี่ยอันนี้
ไมค์
ผมต่อด้วย คลิป ไมค์คลิปแล้วเนาะแล้วก็ลองอัดเป็นวิดีโอดูนะครับว่าเดี๋ยวเสียงมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับว่าสภาพ เสียงอันนี้ก็ผ่านทาง น้ำนะครับ จะเป็นเครื่องเล่นน้ำ นะว่าเสียงจะชัดมากน้อยแค่ไหน นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าไอ้ไมค์ที่ปกเสียงเนี่ยมันจะเก็บเสียงเฉพาะคนพูดได้หรือเปล่าเนาะ